เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์ของเรานะครับคุณธนเดช รังษีธนานนท์ครับจากบล.อาร์เอชบีประเทศไทยอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หุ้นไทยก็สื่อสารพาลงไปติดลบนิดหน่อยแต่ก็ได้พลังงานได้วัสดุก่อสร้างมาช่วยชดเชยพยุงตลาดเอาไว้ตอนนี้เรามองตลาดยังไงบ้างพอจะมีแรงฟื้นต่อลุ้นต่อได้ไหมฮะ
คือ SET เนี่ย ลงมาสามสัปดาห์งั้นสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์นี้ถ้าจะฟื้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่แปลก
น่าแปลกใจอืม
เพียงแต่ว่าวันไหนเท่านั้นเองคราวนี้ SET เนี่ยเริ่มฟื้นวันจันทร์
ครับ
แม้ว่าจะลบแต่สังเกตว่า
ใช่ลบลดลง
มันเริ่มทำสัญญาการฟื้นตัวได้
อืม
วันเมื่อวานเนี่ยฟื้นแรงเพราะว่า
ครับ
เก็งกำไรก่อนหน้าแต่วันนี้เนี่ยผมคิดว่าหนึ่งก็คือว่าคืนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง
ครับ อืม
อันที่สองก็คือว่า ไอ ซี ที โดนเทขายเพราะว่า
ประมูลแพง
ผิดคาดอีกแล้ว
อืม
คือคือค่าใช้จ่ายน่าจะแพงกว่าที่คาดการเอาไว้ค่อนข้างเยอะ
ครับ
งั้นกลุ่มนี้ผมคิดว่า ต้องต้องมองยาวๆเลย
ครับ
ว่าสรุปแล้วใครได้แล้วต้นทุนเท่าไหร่แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้ว
อืม อืม
ใครจะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาไหมหรือว่า เรื่องของราคาการเสนอแพ็กเกจเนี่ยมันจะน่าสนใจแค่ไหนแต่โดยรวมแล้วผมคิดว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
margin น่าจะลง
อืม
ฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ต้อง wait and see เลยรอรอดูให้นิ่งก่อนนะครับมันจะเหลือไม่ไม่กี่ไม่กี่กลุ่มจริงๆเพราะว่าแบงค์เนี่ยวันนี้พยายามจะฟื้นนะฮะ
ครับ ครับใช่
พยายามจะสู้อยู่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายเหมือนช่วงช่วงบ่ายๆมีแรงขาย
ใช่ ไม่ไหว ครับผม
ก็ก็ดูแล้ววันนี้ผมคิดว่าทิศทางยังโดยรวมแล้วยังผันผวนก็ หลักๆน่าจะขึ้นอยู่คืนนี้แหละว่าการส่งสัญญาณจะเป็นยังไงดอกเบี้ยในผมคิดว่า
ครับ ครับ
น่าจะขึ้นแน่
ครับ
ในรอบในรอบสิบปี
ครับ
แต่ว่าโทนที่ผมลองอ่านอ่านดูเช็คดูเนี่ยก็คงจะมองแค่ว่าเข้มมากน้อยแค่ไหน
อือฮะ
คือผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาสื่อออกมาหลายๆครั้งในแง่ของประธานเฟดเนี่ยก็คือว่าจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจอันนี้ผมคิดว่าก็หนึ่งก็
เออ ครับ ครับ
protect ตัวเองสองก็คือว่ามันก็ make sense ในเชิงเชิงความความคิดว่าถ้าตัวเลขไม่ดีจะขึ้นทำไม
นั่นน่ะสิ
แต่ถ้าเกิดตัวเลขดีก็พร้อมจะขึ้นงั้นเนี่ยผมคิดว่า message นี้น่าจะมีต่อแต่ว่าสิ่งที่ตลาดจับตาดูอีกทีว่าโทนเสียงจะพูดไปในเชิงไหนจะพูดในเชิงที่เข้มไหม hawkish ไหม
อืม
ว่าจะสื่อสัญญาณไปในการขึ้นต่อๆไปหรือไม่
ครับ
หรือว่าจะพูดไปเลยว่า จะไม่ขึ้นละหยุดแล้วก็รอดูหรือจะพูดขึ้นกลางๆว่าโอเคละจะขึ้นไม่ขึ้นก็ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะเนี่ยโทนที่ออกมาผมว่าจะเป็นผลต่อเนื่องเลยวันพรุ่งนี้และต่อต่อไปเลยว่าทิศทางจะไปได้ต่อหรือว่าจะถูกแรงกดลงมาข้างล่างต่อครับ
อืม ครับ ครับ ครับล่าสุดตลาดเขาคาดกันทางไหนฮะ
ผมผมคิดว่าน่าจะออกมาในเชิงมิกซ์นะฮะ
อืม
mix ก็คือว่าเอ่อไม่ไม่น่าจะบ่งบ่งชี้ไปในทางใดทางหนึ่งแต่ว่าที่พูดเผื่อเอาไว้ก็
อ่า ครับ
เดาใจยากว่าเขาจะพูดทางไหน
คือฟังแล้วก็งงๆต้องแปลความหมายต่อไปแบบนี้ไปเรื่อย
ใช่ผมคิดว่ามันถึงจะคาดเดายังไงแล้วเนี่ยก็ต้องรอเฉลย
ๆอืม
อีกทีในคือวันพรุ่งนี้แล้วตลาดจะแต่ละคนจะคาดคาดเดายังไงเพราะว่า
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช่ว่าทุกคนจะมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า
อ่าฮะ
ก็ก็ปรับตามตามโทน consensus ที่ผมคิดว่า
อ่าฮะ
มันคือ consensus ของ consensus อีกทีหนึ่ง
อืม
แม้ว่าเราจะมองว่าอย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าจะออกมาในเชิง mix มากกว่า
อืม
หรือออกในโทนที่เป็นเป็น soft หน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะพูดยังไงผมคิดว่า
ครับ ครับ
มันจะมีนัยยะพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่เราต้องต้องดูต่อไปแม้ว่าโทนจะออกในเชิงกลาง mix หรือว่า soft ลงเนี่ยโอเคหุ้นอาจจะ
อ่าฮะ
rebound แต่ผมคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยเราต้องประเมิน เรื่องของ กระแสเงินทุนค่อนข้างมากเพราะว่า
ครับ
นี่คือครั้งแรกในรอบสิบปี
อืม
หรือมากกว่านั้นที่ ธนาคารกลางของโลกจะมีมุมมองในการทำนโยบายที่แตกต่างกัน
ครับครับ
เพราะที่ผ่านมาอเมริกาคือคน lead นำตลอดแล้วทุกคนก็ตาม
ใช่ใช่
แต่รอบนี้เนี่ยผมว่าอเมริกา lead นำแต่คนอื่นไม่กล้าตาม
ตามไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะ
ใช่ฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับว่าถ้ามองคือแรงปะทะระหว่างการ tightening กับ easing เนี่ย
อืม อืม
จะจะมาบรรจบกันที่จะเริ่มต้นผมคิดว่าในวันนี้ในในคืนวันนี้เป็นต้นไป
ครับ ครับ
แต่ว่าแรงปะทะจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็มีตัวแปรเช่นน้ำมันหรือว่าการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ
อืม
แต่จากนี้ไปสิ่งที่คนลงทุนทั่วโลกแล้วใช้ประโยชน์จากเงินราคาถูกๆเนี่ย มันจะเริ่มยากลงแล้วการการการขาลงทุนในช่วงนี้ผมคิดว่าจะเกิดความผันผวนค่อนข้างมากอันนี้คือแรงแรงปะทะในส่วนของนโยบายนโยบายการเงินนะฮะคลื่นคลื่นใหญ่คลื่นที่สองก็คือเรื่องจีน
ครับ ครับ
ทุกคนเริ่มพูดเยอะว่าโอเคจีน หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าปีแต่ว่าล่าสุดการประเมินของหลายๆภาคมองว่าถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะหรือถ้ามองว่า สองเปอร์เซ็นต์
อืม
กว่าๆล่ะจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือ
อืม
mid term หรือ long term แล้วว่าถ้าจีนพยุงเศรษฐกิจไม่ได้เนี่ยผมคิดว่าไม่เพียงแต่ตัวนโยบายการเงินของอเมริกาที่เข้มงวดขึ้น
ฮะ
จีนจะเป็น key factor สำคัญเพราะว่าถ้า even ลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องพูดถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมว่า
ครับ
emerging market เนี่ยหนักหนักหนาสาหัสพอสมควรและสุดท้ายคือเรื่องน้ำมัน
อ่าโอ้โหดูเหมือนยังมีข่าวร้ายๆรออยู่เพียบเลยนะครับหุ้นไทยคุณธนเดชมองยังไงบ้างมีโอกาสลงได้อีกเยอะมากน้อยแค่ไหน
คือถ้าถ้ามองจากจาก low เดิมเนี่ยซึ่งผมผมก็ตอบยากนะเพราะว่า
ครับ
มันขึ้นอยู่กับกระแสเงินทุนจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่หลาย
ครับ
factor ที่จะเกิดขึ้น
ครับ
เพราะว่าอย่างเรื่องของจีนเนี่ยผมคิดว่าในแง่ของพื้นฐานคือส่งออกในแง่ของ
นะฮะ
fund flow แน่นอนว่าถ้ามันมันมันอ่อนขึ้นมาเนี่ย emerging market โดยรวมในพวกเอเชียเนี่ย
นะฮะ
ซึ่งเรามีจีนที่ใหญ่เนี่ยจะกระทบแน่นอน
โดนหมด
แล้วก็น้ำมันก็คือทางทางตรงก็คือเรื่องของราคาหุ้น
อืม
กำไรของบริษัทจดทะเบียนแล้วก็ พี อี ของบริษัท
ครับ
มันมันจะมีระยะพอสมควรฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมองระยะสั้นโอเคถ้าเราถ้าเราดูว่าโอกาส rebound ก็คือหนึ่งสองห้าศูนย์ที่มันเกิดขึ้น แต่ถามว่าถ้ากระแสมันแรงมากเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้า พี อี ของเรามันลงมาเพราะว่ากำไรของกลุ่มพลังงานหรือว่าเศรษฐกิจที่มันแย่ลงมันมีความเป็นไปได้ตลอดที่ที่ยอดสองห้าศูนย์อาจจะไม่สามารถยืนได้ถ้าตัวเลขที่ออกมามันมันแย่ลงฉะนั้นถ้ามองในเชิงระยะระยะตรงนี้เนี่ยถึงสองห้าศูนย์อาจจะเป็นแนวรับ
อืม ครับ
แนวข้างบนถึงว่าพูดออกมาแล้วเนี่ยเฮกันหมดว่าโอ้โอเคมากเลย dovish มากเลยไม่ไม่ไม่เข้มงวดแล้ว
เออ
support ต่อ
เออ
พรุ่งนี้มีโอกาสขึ้นแต่ผมคิดว่าการขึ้นถึงแม้ว่าจะขึ้นด้วยด้วย เรื่องของเฟดขึ้นมาสุดท้ายเรื่องน้ำมัน
อ่าฮะ
หรือเรื่องของตัวจีนเองหรือ even เรื่องของอเมริกาเองเนี่ย
เออ เออ
มันจะเป็นปีที่ปีหน้าจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยผมคิดว่าแกว่งตัวในระดับที่สูงคือมีโอกาสมีโอกาสแกว่งตัวสูงทั้งขึ้นและลงเหมือนกันครับ
อืมอืม ครับ ครับ แล้วเอายังไงดีครับคือแค่นี้หัวใจก็จะวายแล้วเนี่ยครับถ้าปีหน้ามันยิ่งแกว่งกว่านี้นี่จะไหวแล้วฮะ
ก็ถ้าดูอย่างน้ำอย่างน้ำมันเนี่ยตอนนี้ทุกคนเริ่มเริ่มพูดเริ่มพูดถึงไม่ใช่แค่ประเด็น oversupply นะ
อืม
ประเด็นน้ำประเด็นน้ำมัน oversupply เป็นแค่ประเด็นประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นที่มองคือจีนจีนจะเติบโตแค่ไหนเพราะว่าเขาคือ
อืม
demand ของ
ใช่
commodity อีกอันหนึ่งคือเทรนด์มาแรงมากก็คือพลังงานทดแทนทางเลือกที่มาจากเทคโนโลยีอันนี้ดูดูยาวๆเลยนะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกเลยน้ำน้ำมันที่เป็นเขาบอกพลังงานที่เป็นฟอสซิลเนี่ยจากนี้ไปให้ดูให้ดูไม่ใช่แค่
อ่าฮะ
oversupply นะดูเทคโนโลยี
อืม
change ว่าเป็นขนาดไหน
อืม อืม
อันนี้ถ้าผมมองจากภาพ Big Cap ไอ ซี ที ก็สงสัยต้องพักก่อนละ
ครับ
ให้ให้คุณไปจัดการหลังบ้านคุณเรียบร้อยก่อน
ครับ
ผมว่าต้องพักก่อนแบงค์เนี่ย ต้องรอดูปีหน้าว่าว่าการการฟื้นตัวดีหรือเปล่างั้นแบงค์ผมคิดว่ายังเป็น
อืม
laggard play อยู่
ครับ
นะครับ Energy นี่ ยังมองว่ายังไม่ดีอยู่งั้น
เออ
ถ้าผมจะมองว่าปีหน้าจะมีอะไรใครที่จะแข็งกว่าต้องไปมองที่ fiscal policy เลยผมว่าปีหน้าใครทำนโยบายการเงินของการคลังของรัฐได้ดีเนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวแปรงั้นโครงการลงทุน
เออเออ
สำคัญ เรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจสำคัญการลดภาษีสำคัญงั้นใครที่ออกมาในสื่อแล้วเป็นบวกกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นหุ้นซึ่งควรจะอยู่ในพอร์ตแล้วก็น่าจะชนะตลาดได้
ครับ ครับ อืม
ถึงแม้ว่าผันผวนจะผันผวนน้อยกว่าหรือมีโอกาสขึ้นมาหรือว่าพวกท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่าถ้า
ครับ เออ
เหตุการณ์ความวุ่นวายไม่ไม่แย่มากเนี่ย
ครับ
ท่องเที่ยว น่าจะยังเป็นอีก sector หนึ่งซึ่งซึ่งดูดีงั้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าโครงสร้างพื้นฐานปีหน้ารับได้นะครับซี
ครับ
เค หรือคนที่ได้งานเนี่ยโอเค
ครับ
น้ำมันก็ถูกด้วยงั้นเป็นเป็นบวกกับพวกนี้นะครับ
ครับ
เอ โอ ที มิน
ครับ
นะครับเอ่อ Healthcare บี ดี เอ็ม เอส ผมว่าเทรนยังมาแรงอยู่งั้น
ครับ
มันจะเข้ามาอยู่ในหมวดของหุ้นกลุ่มที่เป็น mid cap หรือ small cap มากกว่า big cap งั้น big cap ตอนนี้ถ้าเกิดผมมองว่าไม่ไม่น่าจะไปได้ได้ไกลมากฉะนั้นผมก็เลยมองว่า
อืม ครับ
SET เนี่ยยังไงแล้วก็ไม่น่าจะไปได้ไกลมากยกเว้นแต่ว่าพื้นฐานของ sector หลักๆคือ Energy Bank และ ไอ ซี ที เนี่ย
ครับ
มีการปรับตัวตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
แต่หุ้นที่มันน่าจะดีมันก็ไม่ลงเลยให้เราซื้อเลยเนี่ยครับมันถ้าจะซื้อก็ต้องไปไล่ราคากับตัวที่ ลงมาก็ลงอย่างเดียวเลยอย่างนี้มันจะยังไงดีถ้าคนไม่มีหุ้นอยู่แล้วนี่มันก็ลำบากป่ะฮะ
ใช่คือคือถ้าเกิดคนที่มีหุ้นเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าพอร์ตของเขาเนี่ยจะดีมาก
ใช่
อย่างน้อยชนะชนะ SET แน่นอน
อ่าฮะ
แต่คำถามก็อย่างที่คุณบอยพูดคือว่าราคาหุ้นไม่ลงจะกล้าซื้อหรือเปล่า
อืม
ก็ถ้าอย่างนั้นเองถ้าถ้าผมมองว่าความผันผวนยังมีอยู่เนี่ย เอ่อยังไงตั้งรับก็ยังเป็นกลยุทธ์ที่ดีไม่ได้ราคาเพราะว่าจากนี้ไปเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงั้น
ครับ ครับ ครับ
การไล่ราคาแม้ว่าหุ้นนี้จะมีอะไรที่ดีเนี่ยก็ไม่ควรเสี่ยงตั้งตั้งรับแล้วก็เลือกหุ้นที่
ครับ
selective หุ้นที่ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐเนี่ยผมคิดว่าปีหน้ายังเป็นปีที่ดีของหุ้นเหล่านั้น
ครับ ครับ
นะครับก็ก็เน้นราคาลงมาแล้วก็สะสมหุ้นใน sector ที่เรียนให้ทราบก็คือ
อืม
รับเหมาเด่นๆนะครับ
อืม
โรงพยาบาล ท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ผมคิดว่ายังดีอยู่จนกระทั่งเราเริ่มเห็นเทรนด์ที่ดีขึ้นของเศรษฐกิจโลกค่อยพลิกกลับไปเล่นหุ้นพวก
อืม ครับ
cyclical stock อย่างแบงก์หรือว่า energy ครับ
ครับ อ่าเป็นไปได้แค่ไหนที่จะหลุดพันสองร้อยห้าสิบที่เรามองว่าเป็นโล
ผมคิดว่าอืมก็ถ้าจะเรียนอย่างนี้ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ นะเพราะว่า
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เออถ้าถ้าเรามองว่าปีหน้าเนี่ย SET SET โตช้า
ใช่
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
ใช่
ก็ไม่ได้ถือว่าอยู่ในระดับ พี อี ที่ที่ถูกอะไร
เออ
ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามองว่าปีนี้ตัว
ครับ
อี พี เอส อยู่ที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ กลางๆ
ครับ
ปีหน้าโต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตีทั่วแปดสิบ
เออ
แปดสิบ ตอนนี้เราอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย แปดสิบ พี อี เนี่ย นะครับก็ประมาณสัก สิบห้า สิบหก เท่า
อืมอืมอืม
นั้น หนึ่งพันสองร้อยคำถามคือจนบนขนาดนั้นเนี่ยเท่าไหร่
ครับ ครับ
สิบห้า เท่า ฉะนั้นก็ไม่ถือว่าถูก
อืม
แต่ว่าตัวแปรที่จะทำให้การแกว่งตัวและเร่งมากเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งก็คืออยู่ที่ทิศทางของของตัวกระแสเงินทุนแล้วก็ราคาน้ำมันเป็นสำคัญ
อ๋อครับแต่
ฉะนั้นถามว่ามีโอกาสไหมผมไม่คิดว่าเร็วขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าสถานการณ์โดยรวมมันเป็นมันเป็นลบมาก
ครับ ครับ
ก็ต้องขอยืมความพูดของของประธานเฟดพูด
อืม
มันขึ้นอยู่กับตัวเลขจริงๆถ้าตัวเลขแย่ก็ต้องยอมรับงั้นวิธีการที่เราเล่นหุ้นได้ก็คือว่าถ้าตัวเลขไม่ดีเราอาจจะต้องมาเลือกหุ้นที่เป็นโกรทที่ดีแล้วก็
อืมอืม ครับ
อยู่นอกตลาดจนกว่าจะเห็นความชัดเจน
โกรทของตลาดนี่ลุ้นไม่ขึ้นเลยเหรอครับปีหน้า
เอ่อปีหน้าอาจจะขึ้นเพราะ low base
อ่าใช่แต่คือเต็มที่แบบถ้าได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังไหมฮะ
ผมคิดว่าผิดหวังนะ
ใช่
เหตุเพราะว่าปีที่แล้ว อี พี เอส ไม่โตเลยปีที่แล้วนะฮะปีนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ย
ใช่ เออ
ผมว่าติดลบ เพราะว่าเท่าที่เราดู even ตัวราคาน้ำมันที่ทำเนี่ย
เออใช่ ครับครับ
ยังไม่ได้ price in ราคาน้ำมันปัจจุบันที่ต่ำกว่าสี่สิบเหรียญ
แต่มี item พิเศษเยอะ
ฉะนั้นถ้าเกิดว่า price in ตัวนี้แล้วแล้วผมคิดว่าอย่างสผเนี่ย
อืม
หรือปตทเนี่ยจะต้องมี cut downgrade แรงๆแน่ๆฉะนั้น
อืม ครับ
อี พี เอส ปีนี้ไม่น่าโตแล้วปีหน้าโต สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยสามปี อี พี เอส ของเมืองไทยติดลบนะ
ใช่ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
ฉะนั้นหมายความว่าแม้ว่าเราจะเห็นอีเวนต์ปีหน้า อี พี เอส ของของไทยอาจจะโตได้ดีเพราะ
ครับ
low base
ครับ
แต่ว่าตัว อี พี เอส ที่เกิดขึ้นเมื่อคูณกับ พี อี เนี่ย
อืม
มันจะไม่จูงใจมากเทียบกับคนอื่นที่เขามีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ใช่ ครับ
งั้นหุ้นไทยถ้าเจออย่างเงี้ยมันก็จะเจอแรงกดดันว่าเอ๊ะทำไมหุ้นไทยถึงแรงเทขายเยอะก็เพราะว่า
อืม
พี อี เราอาจจะสูงกว่าภูมิภาคถ้าเพราะว่าเรา
ครับ
weight ที่ Energy ค่อนข้างเยอะแล้วไอ
ครับ
ซี ที ก็ค่อนข้างเยอะแล้วแบงก์เองเนี่ยปีหน้าโตครับแต่ว่า Single Digit งั้น
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ดูดีมาก
ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเลยโอเคได้ครับ
ฉะนั้นไม่ไม่มีอะไรดึงดูดงั้นเป็นเป็นอีกปีหนึ่งอย่างน้อยปีหน้าผมว่ายังต้องอยู่ในภาวะที่ กดดันก็ตั้งรับแล้วก็รอซื้ออ่อนตัวเลือก
ครับผม
selective หุ้นที่เกี่ยวโยงกับกับรัฐแล้วก็มี growth momentum ที่ดีๆครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณธนเดชครับ อ่ะคุณธนเดชนะครับจากบล.อาร์เอชบีประเทศไทยนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันแห่งความสุขความสุขให้สั้นเสมอนะครับวันนี้กลับมากังวลอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่าคืนนี้เฟดจะเอายังไงดีเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยวมีเรื่องของการลงทุนมาฝากต่อครับ